สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสาร การเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบก็คือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับสมบัติทางกายภาพของสาร เช่น การเปลี่ยนสถานะ ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วเมื่อชั่วโมงก่อนๆนะคะ หรือการละลายก็เรียนไปแล้วเช่นเดียวกัน ก็คือการที่สารเนี่ยมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปหลัง หลังจากที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยสมบัติทางสารเคมีเนี่ยของมันก็ยังคงเดิม ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็งที่ละลายนะคะ มีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว แต่คุณสมบัติก็คือยังเป็นน้ำเช่นเดิมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างเช่น การระเหิดของลูกเหม็น การแตกตัวของแก้ว การระเหยของน้ำ การปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต่างๆ ซึ่งถ้าเราสังเกตทั้งสี่อย่างนี้เนี่ย คุณสมบัติของสารเมื่อทำการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ยังมีคุณสมบัติคงเดิมนะคะ ถึงแม้อาจจะเปลี่ยนสถานะไปก็ตาม หรือแม้กระทั่งรูปตัวอย่างที่ครูมาให้ดูนะคะ เป็นการพับกระดาษ ถึงแม้กระดาษจะถูกพับไปแล้วเป็นรูปร่างต่างๆ เป็นรูปทรงต่างๆ แต่ หลังจากที่เราพับแล้วเนี่ยกระดาษก็ยังคงมีคุณสมบัติเป็นกระดาษเช่นเดิม แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ อีกอันนึงคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นสารใหม่ จะมีสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งไอสารใหม่ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะมีองค์ประกอบหรือว่ามีสมบัติทางเคมีที่แตกต่างไปจากเดิมเลย ไม่เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ด้วยนะคะะตัวอย่างเช่น การเกิดสนิมของเหล็ก การทอดไข่ดาว การสุกของผลไม้ การเผาไหม้ของไส้เทียน เหล็กเนี่ยเมื่อโดนความชื้นนะคะ มันก็จะเกิดเป็นสนิม เกิดการทำปฏิกิริยาระหว่างเหล็กกับอากาศ ไอน้ำในอากาศนะคะทำให้เกิดเป็นสนิม ซึ่งสนิมเนี้ยที่เป็นสีส้มๆเนี่ยค่ะ เป็นสารใหม่ที่เกิดขึ้นจากการทำปฏิกิริยาระหว่างเหล็ก แล้วก็ไอน้ำในอากาศทำให้เกิดเป็นสารใหม่ก็คือสนิม และไม่สามารถที่จะ ผันกลับมาเป็นเหล็กเหมือนเดิมได้นะคะ การทอดไข่ดาวก็เช่นเดียวกันจากไข่ดิบเมื่อได้รับความร้อนกลายเป็นไข่ที่สุกหรือว่าไข่ดาว เอ่อเปลี่ยนสถานะเอ่อเปลี่ยนสารไปเป็นสารใหม่ ไม่สามารถที่จะผันกลับมาเป็นสารเดิมได้ ไข่ดิบเอ่อไข่ที่สุกไปแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นไข่ดิบได้เหมือนเดิมนะคะ การสุกของผลไม้ก็เช่นเดียวกันจากผลไม้ดิบ ได้รับความร้อน ทำให้เกิดเป็นผลไม้ที่สุกมีรสชาติหวาน ซึ่งผลไม้จากผลไม้ดิบเปลี่ยนสภาพกลายเป็นผลไม้สุกแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะผันกลับไปเป็นผลไม้ดิบเหมือนเดิมได้อีกนะคะ หรือการเผาไหม้ของไส้เทียน เทียนเวลาที่เราจุดนะคะ ไส้เทียนจะถูกเผาไหม้ น้ำตาเทียนจะละลายหายไปเนาะ เอ่อ แต่ว่าไส้เทียนเนี่ยจะถูกเผาไหม้กลายเป็นไส้สีดำๆ ไอ้สีดำๆนั้นนะคะ ก็คือการเผาไหม้แล้วเกิดเป็นเขม่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งสารที่เกิดใหม่ขึ้นมานี้ไม่สามารถที่จะผันกลับมาเป็นไส้เทียนเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แบบนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง อันนี้เป็นการทดลองนะคะ เกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะส่งคลิปลิงก์ของการทดลองนี้แยกไปอีกครั้งนะคะ และให้นักเรียนมาตอบคำถามในแบบฝึกค่ะ หลังจากที่นักเรียน ได้ชมคลิปวิดีโอการทดลองแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนดูหนังสือแบบฝึกหัดในหน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วเราก็จะมาตอบคำถามพร้อมกันเนาะ คำถามก่อนการทำกิจกรรมถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไร คำถามสำคัญในการทดลองนี้นะคะ สามารถดูได้จากส่วนที่เป็นด็อกเตอร์เนาะ หรือจะดูจาก PowerPoint ของคุณครูก็ได้นะคะ คำถามสำคัญในการทดลองนี้คือ ถ้าผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อันนี้เป็นคำถามสำคัญนะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลย ต่อไปเป็นผลนะคะผลครูไม่ได้เอาใส่ลงใน PowerPoint ไว้ให้นะคะ ผลของการทดลอง ถ้านักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอการทดลองแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถตอบได้นะคะว่าเมื่อผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูแล้วเนี่ย ลูกโป่งจะเป็นอย่างไร ก็ให้ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลย มีให้เลือกสองตัวเลือกนะคะ ก็คือลูกโป่งจะแฟบลง หรือลูกโป่งจะพองขึ้น อันนี้ใส่เครื่องหมายถูกลงไปได้เลย ต่อไปคำถามหลังการทำกิจกรรมนะคะ คำถามที่หนึ่งถามว่าเมื่อจับลูกโป่งขึ้น เพื่อให้ผงฟูตกลงไปในขวดที่ใส่น้ำส้มสายชู ลูกโป่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ถ้านักเรียนได้ชมจากคลิปวิดีโอน่าจะตอบได้เนาะอ่า ลองตอบลงไป นะคะอ่ะคำตอบก็คือลูกโป่งจะพองขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปข้อที่สองจากการทดลองมีสารใหม่เกิดขึ้นหรือไม่ทราบได้อย่างไรอ่ามีสารใหม่เกิดขึ้นไหมคะ การที่เราใส่ผงฟูลงไปในน้ำส้มสายชูนะ ถ้านักเรียนได้ชมการทดลองก็จะเห็นว่าลูกโป่งนั้นมันพองขึ้นอ่าการที่ลูกโป่งพองขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันต้องมี สารใหม่เกิดขึ้นนะคะอ่าสังเกตได้จากลูกโป่งที่พองขึ้น ซึ่งสารที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นจาก การทำปฏิกิริยาระหว่างผงฟูกับน้ำส้มสายชูทำให้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลอยตัวสูงขึ้น แล้วเมื่อเราเอาลูกโป่งนะคะมาปิดไว้ที่ปากของขวดเนี่ยทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลอยเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งก็เลยพองขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ค่ะสำหรับข้อสามนะคะ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร นักเรียนสามารถสรุปผลการทดลองเองได้เลย หรือว่าจะดูจากกรอบด้านล่างนะคะ ที่เป็นการสรุปผลการทดลองได้เช่นเดียวกัน หรือจะดูจากผลการทดลองของคุณครูก็ได้นะคะ ของคุณครูสรุปได้ว่าเมื่อผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จะทำให้เกิดสารใหม่ และทำให้ลูกโป่งพองขึ้นนั่นเอง หรือจะเพิ่มเติมไปอีกว่าสารใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูขอสรุป ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมีว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร มาดูที่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะไม่เกิดสารใหม่ สมบัติของสารนั้นยังคงเดิม และเมื่อเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่นนะน้ำแข็ง น้ำแข็งเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ จากสถานะที่เป็นของแข็งเนาะ ก็จะละลายกลายมาเป็นน้ำที่เป็นของเหลว แต่คุณสมบัติของน้ำแข็งตัวนี้ก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิมนะคะ แล้วเมื่อเรานำไปแช่ในตู้เย็นก็คือให้ความเย็นนั่นเอง ก็จะทำให้น้ำนั้นกลับมาเป็นน้ำแข็งได้เช่นเดิมนะคะ หรือ เนย เนยที่นำไปละลายนะคะ จากสถานะของแข็งกลายมาเป็นของเหลว แต่ก็ยังคงมีคุณสมบัติเป็นเนยเหมือนเดิม และเมื่อนำไปแช่เย็น เนยจากที่เป็นของเหลวก็จะกลับมาเป็นของแข็งได้เหมือนเดิม แบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ อีกอันนึงคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะตรงข้ามกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็คือจะเกิดสารใหม่ขึ้นมา สมบัติของสารนั้นจะเปลี่ยนไปจากเดิม และเมื่อเปลี่ยนไปแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นสารเดิมได้อีก เช่น การที่เราเผากระดาษ จากกระดาษนะคะที่ทำมาจากเยื่อไม้เนาะ เราเอาไฟเผา มันก็จะกลายเป็นวัตถุสีดำๆ เป็นขี้เถ้าสีดำๆ ซึ่งขี้เถ้าตรงนั้นน่ะไม่ใช่กระดาษแล้ว นะคะ กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นคาร์บอนนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาเขียนหรือนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้อีกแล้ว แบบนี้เรียกว่าเกิดสารใหม่ และสารนั้นเนี่ยสีดำๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่สามารถที่จะผันกลับมาเป็นกระดาษได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ หรือมีอะไรอีก การเกิดสนิมก็ได้นะคะ การทอดไข่ การหุงข้าว หุงข้าวก็เช่นเดียวกันจากเมล็ดข้าวที่แข็งๆข้าวสารนะคะ เมื่อทำการหุงแล้วเนี่ยกลายเป็นข้าวสุกที่มีลักษณะนิ่มนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยข้าวสุกที่เราหุงไว้แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะผันกลับมาเป็นข้าวสารได้เหมือนเดิม แบบนี้ก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเช่นเดียวกัน นะคะอ่ะอันนี้คุณครูสรุปให้แล้วเนาะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไปจากคุณครูนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะเขียนชื่อให้เรียบร้อย ถ่ายรูป แล้วก็อัพลงในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ของวันนี้ด้วยนะคะ ไว้พบกันคราวหน้าค่ะ มากค่ะ